เขาดูแลกันได้หมดอะค่ะ เราไม่ต้องมานั่งแบบมีลูกเอาไว้ใช้งาน เอามีลูกให้ทันใช้ไม่ต้องนะคะ เราก็เลยเออ มันก็คือเป็นความคิดคนละแบบกัน เขาไม่ได้แบบมาต้องทำงานส่งเสียเรายามเราแก่เฒ่าอะไรเงี้ย เพราะว่า ก็ที่บอกสวัสดิการมันก็ควบคุมให้เราตอนถึงยามแก่เฒ่าไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ต้องมานั่งคิดว่าต้องมีลูกไว้คอยเลี้ยงดูเราเหมือนที่ไทยอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ตรงกันข้าม มีลูกภาระก็ตามมาเยอะ ค่าใช้จ่ายต่างประเทศก็ค่อนข้างที่จะแบบ ใช่ไหม กว่าลูกจะโตคนนึงอะ <laughs> กว่าลูกจะโตคนนึงสู มันไม่ใช่แค่แบบ เออ ไหนบอกว่า อ่า เรียนฟรีแล้วไง เรียนฟรีก็จะเกิดจากการ มาอยู่ต่างประเทศมีลูก เอาไว้ขัดภาษีนะ <laughs> เพราะว่าเราจ่ายภาษีไปรวมกับลูกในอนาคตแล้ว ใช่ไหม แบตก็จะหมด เพราะว่าการจ่ายภาษีของคนอเมริกันนะคะ จ่ายเพื่อเป็นการศึกษาอีก อีกหนึ่งส่วนที่เราจ่ายไปอ่ะ เราจะได้เอามาเป็นการศึกษาลูกในอนาคต ก็คือเหมือนที่ไทยถ้าแบบจะเรียกว่าเรียนฟรีนั่นเองอะไรเงี้ย ก็คือเราไม่ต้องเสียค่าอะไรแล้ว เพราะว่าเราจ่ายภาษีบวกไปทุกปีทุก อ่า ให้ทุกปีให้รัฐทุกปีเนี่ย เขาจะไปทำถนนทำระบบสาธารณสุข อ่า นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มาอยู่ในการศึกษาของลูกๆเราจนถึงเรียนมัธยมปลายนะคะ ก็คือเรียนในโรงเรียนรัฐอ่ะ ก็คือเรียนไปตั้งแต่นั่นจนถึงมัธยมปลาย ก็คือนั่นเป็นภาษีที่เราจ่ายทุกปี ก็ครอบ อ่า ครอบคลุมตรงนั้นไปอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะ ค่ารักษาพยาบาลต้องไปจ่ายต่างหากนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าค่ารักษาพยาบาลที่อเมริกาแพงมาก ถ้าคุณไม่ได้ไปทำประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพไว้กับ อ่า บริษัทในสัก สักแห่งอ่ะ คุณจะจ่ายค่า อ่า รักษาพยาบาลที่หนักหน่วงมากเลยนะคะ เพราะว่าทางประกันที่เราจ่ายไม่ได้มีบัตร สามสิบ บาทเหมือนบ้านเรานะคะ นอกจากเป็นการ เป็นการเรียนอะไรอย่างเงี้ยของเด็กๆถึงนั่นอยู่ แต่ก็นั่นแหละ เราก็เลย เออ ไม่ต้องมี ไม่ต้องมี เพราะนายทหารนั้นก็อายุเยอะแล้วเนาะ นายทหารนั้นก็ห้าสิบเอ็ดแล้วอะ แล้วคือแบบ โอเคแหละ ถึงว่าแบบ เออ ตัวเองก็อายุยังน้อยก็ยังได้อยู่ มันก็ใช่อยู่ ถ้าเราไม่ได้อยู่กับนายทหาร เราก็ถ้าไปอยู่กับครอบครัวอื่น แต่คือมันก็คงไม่เป็นแล้วแหละ <laughs> ใช่ไหม โอ้ยอะไรติดฟัน เราพูดตั้งนานแล้วเนี่ย นัก นักกลัว แล้วเราก็แคะกันแบบนี้เลยนะ เรียวปะล่ะ สรุปแล้วยังไงเรื่องงาน อ๋อ เราไปเรื่องงานเหรอเนี่ย เราคุยกันเรื่องงานอยู่เหรอคะ เจอกันกับแฟน ยังไม่ตอบเรื่องงาน เดี๋ยวเราเรื่องงานเรื่องอะไรก่อน เรา <laughs> เจอกันกับแฟนได้ยังไงคะ เพิ่งมาติดตามค่ะ เจอกันในไทยคิวปิดนะคะ พูดเก่งกว่าพี่ต่ายแล้วครับตอนนี้ <laughs> เรื่องงาน เรื่องงานก็คือ อ่า ตั้งแต่อายุสิบห้าไปก็สามารถทำงานได้เลย แก่ก็ยังทำได้นะคะ ถ้าคุณยังมีกำลัง ก็คือเขาจะไม่สามารถปฏิเสธงานคุณได้ ก็คือแต่ละที่ แต่ละที่ที่เราสมัครงาน ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ เราไปสมัคร แล้วเขาก็ ถ้าเกิดเขารับพนักงานอะ เราก็สามารถทำได้เลยนะคะ ก็คือในฐานบอกว่าการปฏิเสธ การปฏิเสธ อ่า ว่าแบบคนนี้มาสมัครงาน จะมาสมัครงานเนี้ย แต่ถ้าคุณปฏิเสธไปก็คือเหมือน เหมือนอาจจะผิดทางกฎหมายหรืออะไรนี่แหละ ก็คือทางห้างทาง ทางร้านหรือทางแบบ อ่า สถานที่ประกอบการไม่สามารถปฏิเสธงานเราได้นะคะ เงินเดือนแพงกว่าไทยไหม แพงกว่าแน่นอนนะคะ แต่ค่าครองชีพก็สูง สูงนั่นแหละ ที่ต่ายบอกว่าถ้าเราจะมาทำงานโดยที่แบบไม่มี background ถ้าเราจะมาทำงานแบบว่าเราไม่มี back อย่างมีสามีเราหรืออะไรรองรับใน ใน ในค่าใช้จ่ายต่างๆอ่ะ ถ้าเรามาทำงานโดยเฉพาะแล้วเรามาหาเงินค่าแบบ อ่า ซื้อรถเอง ซื้อบ้านเอง เช่าห้องอยู่เองอะไรเงี้ย ค่าครองชีพค่อนข้างสูงนะคะ ก็เหมือนว่าค่าแรงกับค่าครองชีพเขาจะ balance กันนั่นแหละ มันก็จะไม่มีเงินเก็บเยอะ แต่ถ้าเรามาแล้วเรามาใช้ชีวิตอยู่กับสามี แล้วเราไปทำงานก็คือบ้านเราก็มีอยู่ นึกออกไหม บ้านเราก็มีอยู่ โอเคแหละ ส่วน อ่า ค่า ค่าไฟค่าน้ำเราอาจจะหารกันคนละครึ่ง อันนี้เราก็ยังเหลือเงินอยู่ ก็คือ แพงแน่นอนนะคะ ส่ง ส่งเงินไปบ้านก็คือแบบ มาทำงานปีนึงอะ ส่งไปที่บ้านก็คือแบบ อยู่สุขสบายดีๆเลยนี่แหละ เพราะว่าอย่างไม่ได้ แต่ว่าอย่างไม่ได้ที่นายทหารบอกนะ คือแบบทำงานวันละสามชั่วโมง อะ ส่วนน้อยที่เขาจะทำงานวันละสามชั่วโมง อย่างไม่ได้เลยได้สามสี่หมื่นนะคะ ต่อเดือนนะ อันนี้แค่ทำงานไม่ถึงวันนะ ทำงานวันละสามชั่วโมง เดือนนึงได้ประมาณสามถึงสี่หมื่น อุ้ยดูนิ้วน่าเกลียดอะ ดู เห็นนิ้วตัวเองแล้วน่าเกลียด <laughs> หรือเรา หรือเราจะตัดแล้วเราก็ล้างแล้วเราก็เลี้ยงไว้ก่อน ให้ยาวกว่าสักนิดนึง เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยทา หมูเราปั้นตับเลยแหม ตับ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  เห็นคนที่ อ่า เห็นนักศึกษาที่เขาทำวีซ่ามาที่นี่กันไหมคะ ลงเยอะมากเลยใน TikTok ที่ว่ามาทำงานสามเดือนได้เงินกลับบ้านเราสี่แสนห้าแสนอะ พี่ทำงานอะไรคะ มานี่ไม่ได้ทำงานนะคะ รายได้กับ ค่าครองชีพของเขาสมดุลกว่าบ้านเราเยอะ จริงค่ะ สมดุลกว่าเยอะก็คือถึงนู่นนี่นั่นจะแพงแต่เงิน เงินเก็บอะ มันก็ยังมีเยอะแต่ของบ้านเราอะ ที่ใครเนาะเปรียบเทียบเรื่อง เดี๋ยวนะ เปรียบเทียบเรื่องอะไรวะ อ่า เปรียบเทียบเรื่องรถไฟใช่ไหม รถไฟฟ้า ที่นี่เหมาจ่าย เหมาจ่ายอยู่ประมาณอ่าเก้าสิบแปดบาทใช่ไหมในขณะที่ค่าแรงหนึ่งชั่วโมงสี่ร้อยกว่าบาทเกาหลีเหมาจ่ายเก้าสิบแปดบาทพอๆกันหนึ่งชั่วโมงเกาหลีสองร้อยห้าสิบบาทมั้งที่นี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนี่แหละชั่วโมงนะคะแต่ที่ไทยเหมาจ่ายทั้งสายตั้งแต่ต้นสายสุดสายนี่ร้อยกว่าบาทแต่ค่าแรงตกชั่วโมงละสี่สิบบาท เนี่ยตกชั่วโมงละสี่สิบบาทนี่ปาไปแบบ วันละสามร้อยกว่าบาทใช่ไหม ประมาณนั้น ต่างจากบ้านเขาชั่วโมงคือแบบนั่นแหละ ก็ต่างกันเยอะแค่คิดแค่นี้ก็ต่างกันเยอะแล้วอะ สวัสดิการบ้านเขาก็ดีกว่าบ้านเราคุณภาพชีวิตมันต่างกันสิ้นเชิงใช่ค่ะขนาดอเมริกาเราว่าอ่า เขาอะไรนะพวกสวัสดิการดีแล้วในทหารยังบอกว่ายัง แถบยุโรปอะ ยังดีกว่านะคือที่เนี่ยเวลาเราจ่ายภาษีไปที่บอกไม่ได้ครอบอ่าครอบคลุมเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลแต่ฝั่งยุโรปอะ ถูกต้องไหมหรือเป็นบางประเทศแต่ไม่รู้นะอันนี้ไม่แน่ใจแต่แต่ในทหารบอกว่าพ่อแม่ฝั่งพ่อแม่นางอะก็คือครอบคลุมถึงเราจ่ายภาษีอะครอบคลุมถึงการอ่าดูแลรักษาที่โรงพยาบาลด้วยนะแต่อเมริกาไม่ครอบคลุมนะคะเราต้องซื้อเราต้องซื้อประกันแยกก็จะครอบคลุมแค่ ถนนหนทางระบบอ่าระบบการอ่าระบบสาธารณะต่างๆใช่ไหมพวก park พวกอะไรเกี่ยวกับสาธารณะแล้วก็เป็นอ่าถนนหนทางนะคะอะไรอย่างนี้ถ้าประเทศเจริญแล้วให้ดูที่พาสปอร์ตค่ะ ไปประเทศไหนเขาก็ <laughs> เขาก็ต้อนรับ ประเทศไทยแล้วก็อาเซียนก็ต้อนรับ <laughs> พูดแล้วก็อยากหัว โอ๊ยเขาจะบล็อกช่องอะไรอีกไหมนี่เราอุตส่าห์จะลง YouTube เลยนะ มีแผนกลับไทยไหมคะมีแผนกลับทุกปีนะคะก็จะเริ่มกลับปีหน้านี่แหละเดี๋ยวดูกันจริงค่ะอังกฤษจะควบคุมถึงการรักษาด้วยใช่ค่ะพ่อแม่ในทหารก็บอกว่าอยู่อังกฤษ นางยุโรปส่วนใหญ่อะเราจะได้ยินกันว่าแบบ ทำงานเสร็จจ่ายเงินภาษีครึ่งต่อครึ่งครึ่งต่อครึ่งนี่ถือว่าแบบ ถือว่าเยอะถูกต้องไหมแต่การแต่สวัสดิการการดูแลของเขามันถึงจริงๆนะ <laughs> ตายแล้ว จะรูดซิปเราจะไม่พูดถึง <laughs> ใช่ไหมคือแบบอย่างอย่างเราเราคุยกับพี่ที่เดนมาร์กคือเรารู้จักพี่ที่เขามีฝออยู่ที่เดนมาร์กเขาก็บอกว่า พี่ทำงานอะเดือนนึงแทบจะไม่เห็นเงินเดือนตัวเองเลยเพราะจ่ายเข้าภาษีหมดก็คือภาษีเขาฟันหนักมากแต่ก็นั่นแหละ การรักษาพยาบาลการอ่าการศึกษาของลูกเต้า แล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆอ่ะก็คือแบบ สาธารณะอ่าอะไรต่างๆอ่ะก็คือเขาดีหมดก็คือมันก็พัฒนาคือพัฒนาให้เราเห็นว่าเขาไปทำนู่นทำนี่ ใช่ไหม ไม่ได้ไปซื้อรถ <laughs> ดำน้ำเรือดำน้ำอะไรอย่างนี้ <laughs> พูดดังไม่ได้ ใช่ค่ะแฟนอยู่สวิตจ่ายภาษีเยอะมากใช่เห็นเขาแบบ แทบจะครึ่งต่อครึ่งบางทีเหลือเราสามสิบรัฐเจ็ดสิบด้วยซ้ำอ่ะเราเคยได้ยินแบบ ป๊าดอะไรอย่างเงี้ย รถเมล์บ้านเรายังโอ้ย เห็นรถเมล์แล้วคือแบบ เฮ้ย <laughs> จากอะไรอะเนาะอย่าว่าแต่รถเมล์เลยรถไฟก่อนเห็นตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง ที่อเมริกาสามสิบห้าเหมือนกันครับ สามสิบห้านี่คือแบบก็นายทหารบอกว่าคือจ่ายสามสิบห้าก็หนักถูกไหมแต่คือ ไม่รวมค่ารักษาพยาบาลนะเนี่ยที่บอกอะแต่แต่จะบอกว่าการศึกษาขนาดเป็นโรงเรียนรัฐอะ แต่ว่าอเมริกาส่วนใหญ่นะเขาให้ลูกเต้าเรียนโรงเรียนรัฐใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียเงินถ้าไม่ได้รวยจริงๆก็ไม่ต้องไปเรียนแบบเออไปแบบ private ไปแบบ อะไรเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกเอกชนใช่ไหม นั่นแหละไม่ต้องไปแบบไปเรียนอะไรไปแบบแค่ของรัฐอะสูรู้ไหม iPad ที่เขาให้มาพวกแล็ปท็อปที่เขาให้เด็กๆมา Apple นะจ๊ะ คือแบบเป็นของเป็นของ Apple อะสู คือเด็กๆบ้านเราอะคือได้มาทุกเครื่องเลยนะ อ่าทุกแต่ละเทอมอะเราได้มาเสร็จปุ๊บแล้วเด็กๆเขาก็ดูแลดีมากๆเลยนะเขาไม่ได้เหมือนเด็กบ้านเรามายิง เล่นเกมอยู่นั่นแหละอันนี้ก็คือถ้าเรียนถ้าเรียนเขาก็เอาของเนี่ยแต่ถ้าเขาจะเล่นเกมอะเขาไปใช้ ของส่วนตัวเขานะก็คือขนาดเด็กเขายังมีวินัยเลยนะคะก็คือมีวินัยตั้งแต่เด็กน้อยอะ แต่ก็ได้ใช้ของดีตั้งแต่เด็กน้อยให้มาตั้งแต่แบบประถมเลยนะ นะคะแต่คุ้มค่าที่จ่ายใช่คุ้มค่าแน่นอนนะคะถนนน่ะถึงแม้จะเห็นรอยร้าวอ่ะ คือ ขนาดย่านเนี้ยไม่ใช่แบบไม่ใช่ในตัวเมืองจ๋านะถนนปรับปรุงและสร้างบ่อยขยายบ่อยมาก พี่สาวอยู่ประเทศไหนคะอเมริกาค่ะ คือเห็นร้าวนิดหน่อยวันหลังไปไม่ร้าวแล้วนะนอกจากทางเข้าบ้านเราอ่ะอันนี้คือทางเข้าบ้านเราจะไม่ได้เกี่ยวกับแบบอ่าถนนเส้นหลักแต่เส้นหลักอ่ะแทบจะไม่ได้เห็นรอยร้าวส่วนใหญ่จะเห็นรอยปะ <laughs> รอยปะเหมือนยางมะตอยที่เขามาซ่อมอะค่ะอะไรอย่างนี้คือแบบเนี่ยเราอันนี้คือเขาทำแล้วเราเห็นจริงๆเราไม่ได้มีแบบว่า อีหลุมตุ่มต่ำเหมือนบ้านเราอะ อีหลุมตุ่มต่ำ <laughs> หลุมอะนะคะคือแบบ สักพักแบบขยายอีกแล้วสักพักแบบกั้นแบบยกพื้นถนนใหม่คือแบบถนนนี้ไม่โอเคละเลาะเลยนะจ๊ะคือเลาะเลยนะไม่ได้เอามาฉาบหน้าอะไรบ้านเราคือแบบ อเมริกาตอนนี้กี่โมงคะ อยู่ดีๆก็นั่งสั่นไหม อเมริกาตอนนี้ประมาณเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเดอะไมเดี๋ยวเดอะไมจะขึ้นตรงนี้ <laughs> ใช้เดอะไมกะ อ๋อโอเค เที่ยงสิบเก้านะคะ อเมริกานะคะ นั่นแหละ เราก็เห็นอยู่ว่าเขาเอาภาษีเราไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ไม่เอาไม่พูด <laughs> นั่นแหละมันก็เลยแบบ เออ แล้วระบบนู่นนี่นั่นต่างๆ รถไฟใต้ดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ดีดี คือแบบ ไฮมากไฮเทคมากเหมือนที่เราไปดีซีอ่ะ โอ้ย คือดีอ่ะ ลงไปคือแบบอุโมงค์อย่างลึก เออ เราไม่เคยไปรถไฟดิน อ่า ใต้ดินบ้านเราด้วยแหละ นั่นแหละ แล้วก็สะอาด สะอาดคือแบบสะอาดอะ ตายแล้วร้องไห้แล้ว ก็ถึงบอกว่า ไม่รู้นะ คือมันแล้วแต่คนจะคิดแล้วกัน แบบว่าแบบอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราใช่ไหม ถ้าบ้านเราเมื่อแบบสิบปีก่อนอะจะสุขใจมากเลยนะ แต่ถ้าคุณมาอยู่ต่างประเทศแล้วคุณมีกำลังที่จะใช้ชีวิตอะแบบอยู่ในฐานะปานกลางอย่างเราก็คือมันเป็นชีวิตที่สุขสบายมากเลยนะ คือแบบไม่ต้องรวยแล้วก็ไม่ได้ถึงกับจนอะแต่ถ้าแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบการใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆโอเค แล้วมันก็มีแบบอำนวยความสะดวกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเมืองที่เราอยู่มันก็เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยคือเราคิดว่าที่นี่มันก็ครบจบในในที่เดียวโอโซนเยอะกว่าบ้านเราอีกเอาง่ายๆเถอะมันมันอาจจะเป็นบางเมืองด้วยแหละบางที่เขาก็ไม่ได้คือมันแล้วแต่ความคิดคนนะนะแต่ถ้าถามเราเราคิดว่าอยู่ต่างประเทศอะ <laughs> มามาอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ต่างประเทศดีอะผมอยู่ใกล้ดีซีครับห่างประมาณห้าไมล์อยากออกไปอยู่นอกเมือง <laughs> แต่ถ้าอยู่ในเมืองแน่นอนนี่ไปดีซีวันตอนนั้นไปดีซีสามวันมั้งคือแบบถ้าอยู่ในเมืองอ่ะก็คือจะมีความวุ่นวายแต่ต่ายอยู่นอกเมืองไงความถ้าอยู่ในพิตต์เบิร์กก็จะวุ่นวายตื่นเช้ามาก็แบบเสียงรถเสียงลานู่นนี่นั่นใช่ไหมเราออกมาอยู่นอกเมืองประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะคะออกจากเมืองอ่ะออกมาอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบนาทีนี่แหละถ้าขับรถเข้าไปก็คือคนในเมืองเขาก็อยากจะออกมาอยู่นอกเมืองอะแถบนี้คือเขาขายที่ขายทางทำเป็นแบบบ้านทำเป็นแบบหมู่บ้านอะไรกันทั้งนั้นหมดเลยเพราะว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยคือมันติดธรรมชาติที่บอกทำไมยังมีกวางอยู่มีกระต่ายมีกระรอกคือแบบยิ่งกลางคืนอะช่วงนี้กวางออกมาเยอะมากเลยนะคะรถติดมากครับเห็นแววแถวบ้านคุณต่ายนะเห็นวิวเห็นแววนี่อ่านภาษาไทยแล้วเนี่ยก็คือที่เนี่ย ดีซี ดีซีจะไม่ค่อยมีภูเขาเยอะเหมือนบ้านต่ายแถบบ้านต่ายพิตต์เบิร์กเพนซิลเวเนียนี่คือแบบโอ้ภูเขาตอนนี้เราก็อยู่บนเขาที่เราบอกวิวค่อนข้างจะดีนะคะเหมือนแบบอยู่ติดธรรมชาติยังไงอย่างนั้นเลย อันนั้น อ่า ก็นั่นแหละ ต้องแยกกันแบบในเมืองกับนอกเมืองไปอีก เราอยู่นอกเมือง อยู่ประเทศอเมริกานะคะ โอ้ thank you for rose นะคะ ก็เลยพอ อ่า อยู่ในเมืองอะอะไรก็ค่อนข้างแพง ไม่ว่าจะห้อง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ไปซื้อมันก็แพง คนถึงเขานิยมก็เหมือนคน คนเมืองบ้านเรานั่นแหละ ทำไมคนกรุงเทพถึงหาที่หาทางอยู่ต่างจังหวัด อารมณ์เดียวกันนั่นแหละ ก็คือพอไปอยู่ใหม่ๆ อ่า พอไปอยู่นานๆเข้าโดนกดดันจากความรถติด ความวุ่นวาย การจราจรนู่นนี่นั่น คือชีวิตเราไม่รีแลกซ์นะคะ ชีวิตเราไม่ผ่อนคลายอะ พอมาอยู่แบบเนี้ย ขนาดต่ายไม่ต้องไปไหน คือแบบ ถ้าอย่างเขาก็จะบอกว่าอยู่บ้านนอกบ้านเราก็คือทุ่งนาอะไร อารมณ์เดียวกันเลย แค่ไม่มีทุ่งนาแค่นั้นเอง แต่ที่นี่มีทุ่งข้าวโพด <laughs> มีทุ่งข้าวโพด มีแบบ มีชาวสวนเหมือนกัน คืออยากไปเที่ยวสวนแอปเปิล อยากไปเที่ยวสวนฟักทอง เขาก็มีที่ให้ไปอะไรเงี้ย คือแบบ ฟินนะคะ แค่ แค่แตกต่าง แค่แตกต่างจากบ้านเราอะไรเงี้ย ก็เลยชอบ ชอบ ก็ที่บอกต่ายก็อยู่บ้านมาอยู่ประเทศไทยมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ ถ้าอีกยี่สิบบั้นปลายชีวิตเราจะอยู่ต่างประเทศต่ายก็ว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่าเราอยู่ เราอยู่ไทยก็จะขึ้นค่อนชีวิตแล้วอะ อีกครึ่ง ขึ้นค่อนชีวิตก็คือมาอยู่ต่างประเทศเราได้แบบมาอยู่ในที่ผ่อนคลาย มาอยู่ในที่ ในที่ดีๆอะไรเงี้ย ออกไปหน้าหมู่บ้านแค่ขนาดแบบฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะ บางที่อะ ที่คนในเมืองเขาไปอยู่เขาก็ต้องต้องออกไปขวนขวายหาแบบ อ่า ทำเลธรรมชาติเพื่อดูใบไม้เปลี่ยนสีใช่ไหม อยู่บ้านเรายืนดูตรงห้องนอนนะคะ ยืนดูวิวตรงห้องนอนอะ จะเห็นภูเขาต้นไม้เปลี่ยนสีก็คือไม่ต้องไปไหนเลย อากาศเป็นไงบ้างคะ เริ่มเย็นนะคะ บ้านคุณ บ้านคุณทหารวิวสวยมาก แอบไปส่องมา ใช่ตรงห้องนอนนะคะ ตื่นมาคือแบบเปิดหน้าต่างก็คือแบบแดดจากทิศตะวันออกส่องไปตรงภูเขา แล้วคือต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีก็จะเป็นสีทองทองสะท้อนมา โอ๋ย แต่นั่นแหละ แต่คืออีก เรา เราจะอยู่บนเขาอีกประมาณปีสองปีนี่แหละ เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ใต้เขาละ เขาเรียกใต้เขาไหม อ่า เขาเรียกใต้เขา <laughs> เหมือนจะไม่ใช่คำนี้ เออ ย้ายไปอยู่ข้างล่างละ สรุปเรากินตับ เอ้ย ไม่ใช่ตับ หมูไม่หมดนะ เดี๋ยวไปกินนอกรอบ กัดไม่ขาดแหม เหนียวพอ ตอนนี้แบตเตือนเราจากยี่สิบ เหลือเท่าไหร่แล้วไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เราอยู่จนถึงแบตเตือน สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอ้ย ขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะ ตอนนี้คือลุกตาลุกวาวเวลาคนส่งกุหลาบ คนส่งของขวัญให้นะ <laughs> เม็ดมะม่วงหิมพานต์ โอ้ย ขอบคุณค่ะ วันนี้สรุปคนดูเราเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เราทำยอดคนดูได้สูงสุดเมื่อใครจำได้วันนั้นเราคนดูเราเจ็ดร้อยใช่ไหม ช่วงที่พีคๆตอนนั้นอะ อยู่ประมาณเจ็ดร้อย กว่าสรุปยอดคนดูในตอนนั้น สองหมื่นสองพัน เดี๋ยวมาดูวันนี้ว่าวันนี้พีคสุดห้าร้อยใช่ไหมวันนี้หรือสี่ร้อยกว่านี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูสรุปย้อนหลังได้เท่าไหร่ วันไหนไม่มีวันไหนไม่มีคุยสองชั่วโมง สองพัน คนยังมีเลยนะ โอเค แล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็จะส่งทุกคนเข้านอนแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ อ่า อยู่คุยเป็นเพื่อนกันนะคะ ทั้งใน อ่า ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็คนที่ดูคลิปเราอยู่ใน YouTube ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้หลับฝันดี Have a good day กันทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ แต่ก็จะพยายามมานั่ง อ่า ทำคลิป แล้วก็จะมากินกับทุกคนนี่แหละ ก็ อาจจะได้ดูย้อนหลังนะคะ จาก TikTok แล้วใครที่ไปนอนก่อนหรือง่วงก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยมาดูกันใน YouTube แบบนี้แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ แล้วก็จะเป็น อ่า แล้วก็จะมีมาเรื่อยๆ ถ้าวันไหนแสงดีเนาะ เพราะว่า อ่า ภาพใน YouTube ในกล้องของเรานี่ก็อาจจะแบบไม่ดีเท่าใน ในไลฟ์อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา อ่า รับชมกดไลค์นะคะ แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ